ทริคการเลี้ยงลูกที่พ่อแม่ควรรู้ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องพ่อจ๋ากับลูกจ๊าครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงทริคการเลี้ยงลูกที่จะช่วยให้การเลี้ยงดูลูกของคุณ ง่ายและสนุกขึ้นครับ พ่อแม่ทุกคนต่างก็อยากให้ลูกเติบโตเป็นคนดี และมีความสุข แต่มันก็ไม่ง่ายเสมอไปใช่ไหมครับ วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยให้การเลี้ยงลูกเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ทริคที่ 1 การสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี ทริคแรกที่เราจะพูดถึง คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับลูก การจัดห้องเรียนหรือพื้นที่เล่นให้สะอาด และมีระเบียบ จะช่วยเสริมให้ลูกมีสมาธิในการทำการบ้านหรือการเรียนรู้ต่างๆ ซึ่งการมีพื้นที่ที่เรียบร้อย จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ และทำให้ลูกมีความสุขในการใช้เวลานั้นๆ ครับ ทริคที่ 2 คือการใช้การพูดคุยที่เข้าใจง่าย อีกทริคหนึ่งที่สำคัญ คือการใช้การพูดคุยที่เข้าใจง่าย การพูดกับลูกในลักษณะที่เป็นกันเองและง่ายต่อการเข้าใจ จะช่วยให้ลูกไม่รู้สึกกลัวหรือตึงเครียดเวลาเขามีปัญหาหรือข้อสงสัย เช่น หากลูกมีคำถามหรือไม่เข้าใจในสิ่งที่เรียน พ่อแม่สามารถอธิบายด้วยภาษาที่ง่าย และทำให้ลูกมีความมั่นใจในการถามคำถามต่อไปครับ ทริคที่ 3 คือการช่วยลูกเสริมทักษะทางอารมณ์ การสอนให้ลูกเข้าใจอารมณ์ของตัวเอง และวิธีการจัดการกับอารมณ์เหล่านั้น จะช่วยให้เขารู้จักการจัดการกับความรู้สึกได้ดีขึ้น ซึ่งสามารถทำได้ง่าย ๆ เช่น การพูดคุยว่าวันนี้ลูกรู้สึกยังไง หรือทำไมลูกถึงรู้สึกอย่างนั้น การตั้งคำถามแบบนี้จะช่วยให้ลูกเข้าใจตัวเองมากขึ้นครับ ทริคที่ 4 คือการให้รางวัลและการชมเชย เมื่อเด็กทำได้ดี สิ่งสำคัญคือการให้รางวัลที่ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของ แต่สามารถเป็นการชมเชย หรือเวลาที่พ่อแม่ใช้ร่วมกับลูก การชมลูกเมื่อเขาทำดี จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ และกระตุ้นให้เขาทำต่อไปครับ ทริคที่ 5 คือการตั้งกฎที่เหมาะสม สุดท้ายคือการตั้งกฎที่เหมาะสม การตั้งกฎในบ้าน จะช่วยให้ลูกเรียนรู้ถึงความรับผิดชอบและขอบเขตที่ชัดเจน พ่อแม่สามารถตั้งกฎที่เหมาะสมกับวัย และสอนให้ลูกเข้าใจถึงเหตุผลในการตั้งกฎเหล่านั้น โดยที่ไม่ใช้การลงโทษ แต่จะเป็นการสื่อสารที่เข้าใจง่ายและตรงไปตรงมาครับ หวังว่าทริคการเลี้ยงลูกที่เราแชร์ในวันนี้ จะช่วยให้คุณสามารถเลี้ยงลูกได้ง่ายขึ้น และมีความสุขมากขึ้นครับ อย่าลืมว่าไม่มีสูตรสำเร็จในการเลี้ยงลูก ทุกครอบครัวมีวิธีที่แตกต่างกันไป ดังนั้นเลือกใช้ทริคที่เหมาะสมกับลูกของคุณมากที่สุดครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ และถ้าคุณมีคำถามหรือประสบการณ์ดีๆ เกี่ยวกับการเลี้ยงลูก อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ